สวัสดีครับ สำบายดีทุกคน น้องในไทยลาว มื้อนี้บ่าวลาวอยู่ที่สถานีช่องนนทรีนะฮะ ตรงข้างหน้านั่นคือตึกเอ็มไพร์เนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ตึกสาทรสแควร์นะฮะ ตึกสาทรสแควร์ ตรงนั้นสแตนดาร์ดชาร์เตอร์นะ เป็นตึกสแตนดาร์ดเนาะ ตรงนั้นเป็นแยกสาทรนะครับผม แยกสาทร ตรงเป็นเหล็ก สวยงามเนาะครับเนาะ มาแล้ว รถไฟฟ้ามาแล้ว โอ้โห บรรยากาศครับ ที่บ้านเฮาบ่มีจั่งซี้เนาะ เบิ่งแหน่ ยูทูบเบอร์ลาวหลายๆ คนที่บ่เคยเห็นนะฮะ ยังดีใจขนาดนี้นะครับผม
ดีใจ บอกเลยว่าแบบอยากให้พ่อ อยากพาพ่อกับแม่มาเบิ่ง แล้วก็มาสัมผัสแบบนี้นะ
จะตะโกนฮ้องบอกพ่อกับแม่จะมาเบิ่งแหน่
แม่ แม่ พ่อมาเบิ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวเมือลูกสิเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่ง
โอ้ย
อันนี้คือความจริงเด้ ที่
อีหลีนะ
มาติ
บ่ได้อวยเด้
ดีใจเด้นี่
ให้เจ้ามาเบิ่ง บ่แม่นให้เจ้ามาอวย
เออ
ข่อยไม่ได้อวยเด้อค่ะ ข่อยเว้าความจริงนะจ้า
โอ้ คนรูปก็งามเด้ น้ำก็คล่อง ผิวพรรณก็ดี สาวน้ำผู้นี้ ป๊าดโธ่
<laughs>
พี่น้องเอ้ยนะฮะ
มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวไทยนำกันเด้อ มุมนี้คือสวยมากนะ จริงๆ
นี่นะฮะ โอ้โห
รถไฟแบบวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ตึกสวยมากเลยค่ะ ดีใจมากนะ ที่ได้มาอีกรอบค่ะ อยากจะบอกว่าสาวน้ำบ่ได้มาสถานที่นี้มา
สวยงามมากนะฮะ
ที่สำคัญก็ได้มา
บ่าวลาวมื้อนั้นไปถ่ายอยู่หั่นเนาะ ข้างล่างเป็นแยกสาทรนะฮะ เป็นความสวยงามมากนะฮะ
บ่าวต้น บ่าวตู่เนาะ บ่าวแจ๊บ แจ๊บ
<laughs> เว้าซื่อถืกได้ไหมล่ะ <laughs> บ่าวแจ๊บ
พี่น้อง สาวน้ำก็ได้มาสัมผัสเด้อ สมใจแฮงเลย
ยูทูบเบอร์ชาวลาวครับ บ่เคยเห็นเนาะ สาวน้ำกับหัวตะมา
สาวน้ำก็ยาวแล้วเนาะจ้ะ ท้ายคลิปนี้สาวน้ำก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้สาวน้ำฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สาทรสแควร์
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย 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 สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบใจจ้า
โฆษณากันแล้วกัน สำหรับวันนี้คลิปนี้สำบายดี
เป็นไดบ่าวต้น ไผจะว่าเห็นกระดูกช้างหม่องใด
นี่กระดูกช้าง
นี่บ่
นี่กระดูกช้าง
โอ้ คือกระดูกช้างแม่นบ่
แม่น แม่น คันกระดูกงัวกระดูกควายมันสิบ่ใหญ่ปานนี้
มันแบบอันนี้เนาะ คืองวงช้างเนาะ
แม่น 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 กระดูกช้าง เพิ่นว่าได้ จักแม่นเพิ่นยังบ่ฮู้ แต่ว่า
เฮาเห็น
คือกระดูกช้าง
คือกระดูกช้างเนาะ อลังการครับ
เจ้าเคยเห็นกระดูกช้างอะสิ คือว่าได้
บ่เคยเห็นเลยจ้าเด้
ไป เดี๋ยวเดินทางต่อนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปทางตรงกระดูกช้างอะนะ <laughs> บ่าวต้นว่ากระดูกช้างนะฮะ ตรงสกายวอล์ก ตรงแยกสาทรนะฮะ แยกสาทรตัดนราธิวาสนะฮะ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ตรงนี้ก็ตึกสาทรสแควร์นะฮะ เบิ่งข้างหน้าว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะ บางคนก็เคยแต่ผ่านนะฮะ บ่เคยขึ้นมาเบิ่งนะ ข้างบนว่าเป็นจั่งใด ตอนกลางคืนจะเปิดไฟสวยมาก บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงฮะ แดดก็สิออกเหลืองๆ หน่อยหนึ่ง มาถึงแล้ว จุดแลนด์มาร์คของสาทร โอ้โห ทุกคนครับ สวยงามมาก บอกเลยว่าอลังการครับ ตรงนี้ก็เป็นเดินทางเชื่อมระหว่างเข้าไปตึกเอ็มไพร์ได้นะฮะ สกายวอล์กเชื่อมตึกเอ็มไพร์เนาะ เป็นมุมสวยงามมาก ตรงนี้คือถนนสาทรนะฮะผม สวยงามมาก โอ้โห อ่ะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำบายดี สวัสดีครับ